เมื่อถูกตะโกนไล่กลับประเทศกลางถนนเพราะเหยียดเชื้อชาติ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะฉันมีวิธีรับมือและวิธีการตอบกลับหลากหลายวิธีเลย ตอนนั้น Crispy อยู่ที่เมือง Aberdeen Scotland นะคะ หนูกำลังเดินไปทำงานเนาะจ๊ะ I was walking to work ระหว่างนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนฟุตบาทหน้าบ้านเขาพอดีสูตะโกนใส่ฉันเลย "Go back to your country. Get the f- out of here." กลับประเทศของคุณไป ไสหัวไปจากที่นี่ได้ละ แบบบ่สุภาพเลยนะตอนนั้นฉันก็ยังเป็นวัยรุ่นโตเล็กๆหนึ่งหนีค่ะสูวิ่งเลย อยู่เฮ็ดหยังตอนนี้ เอฟ ซี ถามว่าถ้าเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ยเราจะตอบกลับแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี ฉันให้สอง step นี่เลย ข้อแรกนะคะ Your safety comes first. คำนึงถึงความปลอดภัยอันดับแรก If you can walk away, do it fast. ถ้าเดินหนีได้ทำซะสูแล้วก็ให้ไวนำนะคะ ถ้าเกิดอีหยังขึ้นมามันบ่คุ้มกับทั้งชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงความสวยงามมาก ๆ ของเราแบบนี้นะคะ ข้อ สอง อย่าไปตอบโต้นะคะ They're not worth your response. เขาบ่คู่ควรที่เราจะไปเสียเวลาตอบกลับเลยแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ การเหยียดเชื้อชาติโดยการไล่ชาติอื่นกลับประเทศ มันไม่ได้สะท้อนอะไรถึงตัวตนของเราเลย แต่มันสะท้อนถึงความไม่รู้ ความกลัว ความเกลียดชัง แล้วก็ความขาดอะไรลึกๆ ในตัวของคนคนนั้น ต่อให้เราพยายามอธิบายอะไร เขาก็จะไม่ชอบในความเป็นเราอย่างไม่มีเหตุผลอยู่ดีค่ะ ดังนั้น they're not worth your response. บ่ทั้งคู่ควรบ่คุ้มค่ากับการตอบโต้อีหยังใดๆทั้งสิ้น เราก็ทำมาหากิน เอาตัวรอด แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดตามภาษาเราก็พอแล้วจ้ะ แต่ถ้าคุณอยากตอบโต้อีหลีเหมือน เอฟ ซี ฉันทันนี่นะคะ เริ่มจากแบบสุภาพแบบผู้ดีก่อนเนาะ I'm sorry you feel that way, but I have every right to be here, just like you. ฉันขอโทษจริงๆนะที่คุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ แต่ฉันก็มีสิทธิมีเสรีภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอยู่ที่นี่เหมือนกับคุณเองนั่นแหละ รู้จะเอาแบบขำๆนะคะ Can you buy the ticket for me then? ถ้าอยากให้กลับหลายก็ซื้อตั๋วให้ฉันซะ เอาให้พูดตรงๆ ตอนนี้ก็บ่ได้มีเงินเหลือซื้อตั๋วกลับดอก Buy the ticket for me. ซื้อตั๋วให้ฉันซะละให้พูดจาก pain ของเจ้าของความเจ็บปวดนี่มาจากข้างในลึกๆนะ ใจนะอยู่ไทยล่ะ แต่เงินมันบ่มีซื้อตั๋วกลับนะ แต่ถ้าอยากได้แบบกัดจิกเน็บแนมนิดนึงนะคะ If everyone with your attitude had to leave, this place would be a lot kinder. ถ้าคนที่มี attitude แบบคุณนะต้องย้ายออกไปจากประเทศนี้อะเนาะที่แห่งนี้มันก็คงจะเป็นที่ที่ใจดีขึ้นเมตตาขึ้นอบอุ่นมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย <laughs> อันนี้แรงค่ะแม่คะรู้ที่เอาแบบเจ็บลึกนะคะ In my country, this behavior is embarrassing. What country are you representing? ในประเทศของฉันน่ะพฤติกรรมแบบนี้มันน่าอายมากเลยนะ แล้วคุณเป็นตัวแทนของประเทศไหนเหรอ สงสารประเทศนั้นนิดนึง อันนี้ฉันพูดเลยนะคะ มีเรื่องกันเลยดีกว่า แต่ให้พูดซะสู ถ้าเจอแบบนี้บ่ต้องไปตอบโต้บ่ต้องไปพูดอีหยังอธิบายอีหยังให้เขาเข้าใจนะคะหนีได้คือหนีซะสูเพื่อความปลอดภัยน่ะหรือถ้าให้แนะนำลึกๆเข้าไปมันบ่ไหวอีหลีเนาะถ่ายภาพอัดคลิป อัดคลิปเสียง แล้วก็ส่งให้ตำรวจแล้วกดรายงานทางออนไลน์ได้เลย มันจะมีลิงก์ให้หนูแนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะสำหรับใครที่อยู่อังกฤษนะคะ เราสามารถรายงาน hate crime ได้ทั่วราชอาณาจักรเลย อันนี้ยังน้อยไปอยู่นะคะ ยังมีอีกที่มาลูบหลังปุ๊บแล้วบอกว่าเธออยากได้ British Passport ไหม หรือว่าฉันเคยไปในที่นี้แล้วไปซื้อเยอะแม่ แต่ฉันมีวิธีตอบโต้รุนแรงมากตอนนั้น ฉันบ่กล้าเล่าให้ฟังมันก็บ่ได้ดีละแต่มูซูอยากฟังอยู่ติโอ้ยอย่าเลยมันบ่ดีนะ มันเป็นเรื่องที่ฉันก็สู้คนระดับหนึ่งเนาะแม่ เอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวแม่ฉันบ่ให้มาอังกฤษอีกมันยากฉันอีกเพราะแกบ่เคยรู้อีหยังเลย คลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ่จ้ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปดีๆต่อไปนำเด้อจ้ะ Love you guys so much. Bye. Love you.